สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ผมจะพาทุกคนมารู้จักน้องคนไทยคนหนึ่งนะครับซึ่งขับรถบรรทุกในอเมริกาเหมือนกันนะก็วันนี้ก็ จะว่าบังเอิญก็ไม่ใช่ครับเพราะว่าเราขับรถแล้วน้องเขาจะลงมาเส้นทางที่ผมวิ่งเพิ่งวิ่งขึ้นมาวันนี้พอดีนะก็เลยจะสวนกันแล้วน้องชั่วโมงจะหมดพอดีนะครับ ก็เลยว่าโทรติดต่อกัน ก็จะให้มาจอดนอนที่เดียวกันคืนนี้นะครับก็จะกินข้าวกินอะไรด้วยกันอะไรเงี้ยแหละก็ทำอาหารกินบนรถอะไรเงี้ยแหละครับ ก็เพิ่งเจอน้องเขาครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะเคยแต่คุยกัน ในโทรศัพท์นะครับก็วันนี้จะมีโอกาสได้เจอกันเดี๋ยวจะพาไป ดูและลองสัมภาษณ์น้องเขานี่หน่อยนะครับผมตอนนี้น้องก็ใกล้มาถึงแล้วเพิ่งออกจากทางเบี่ยงออกมาแล้วครับ คาดว่าน่าจะไม่เกิน5นาทีก็น่าจะถึงแล้วส่วนวันนี้ผมก็อยู่ในที่บริษัทเหมือนเดิมนะครับพอดีไปรับโหลดอันนั้นมาแล้วก็มาทิ้งไว้นะแล้วเดี๋ยวตาลุงคนนี้แกจะมารับตู้ ไปโหลดไว้ เอาของลง พรุ่งนี้นะครับ แล้วพรุ่งนี้ผมก็มีงานใหม่ก็คือมาเอาตู้เปล่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวลงไปรับโหลดข้างล่างแล้วก็กลับมาทิ้งไว้ที่เดิมนะครับก็จะวิ่งวนอยู่ตรงนี้ครับไปเอาโหลดแล้วมาทิ้งไว้เขาอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นโหลด2นะซึ่งจอกพรุ่งนี้ครับเพราะวันนี้ชั่วโมงขับผมหมดแล้วก็ พอดีน้องจะแวะมาหาด้วย น้องก็ชั่วโมงหมดเหมือนกัน ก็เลย นัดเจอกันครับผม แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้น้องก็ออกแต่เช้าส่วนผมก็จะออกไปเดินทางไปรับโหลดแต่เช้าพรุ่งนี้ครับนี่นะคนไทยก็นะ บางที ขับรถเหมือนกันนะบางทีประเทศใหญ่นะแต่ว่ามันก็ยังมีอยู่หลายคนนะครับบางทีเราขับสวนกันเราก็คุยสื่อสารกันนะครับเมื่อมีโอกาส ผ่านมาใกล้กันก็จะนัดแวะเจอกันนะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้คิดว่าน้องน่าจะมาถึงแล้วนะ ผมก็เพิ่งเจอน้องมาครั้งแรกนะครับแต่ว่าเคยคุยโทรศัพท์กันชอบขับรถแล้วก็ประชุมสายคุยกันครับแก้ง่วงแก้เหงานะ เพิ่งเจอน้องมาครั้งแรกเหมือนกันวันนี้ เดี๋ยวไปดูด้วยว่าวันนี้บนรถ มีอะไรทานบ้าง มาแล้วแน่ฮะ แหม หนุ่มหล่อแห่งอเมริกา สวัสดีครับ เอารถไปจอดเลยวะ
จอดนี่ได้ไหมอ่ะ
ฮะ
ข้างพี่ได้ปะ
ไอตรงนี้เดี๋ยวเขาจะเอาตู้มา drop ขึ้นลงขึ้นลงเดี๋ยวเราต้องวนไปตรงนู้น
อ๋อไป
เดี๋ยวพี่ไปขึ้นรถไปโอ้โหดูติ๊กเกอร์ วัยรุ่นสร้างตัว ชอบติ๊กเกอร์ว่ะ
ไปเรื่อง
วัยรุ่นสร้างตัว
ผมมันรกไปนะพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ขยงขยะยังไม่ได้ทิ้งเลย
วันนี้ขับมากี่ร้อยไมล์เนี่ย
วันนี้เหรอ น่าจะประมาณ650ครับพี่ก็เต็มล็อกเลยไม่ถึงดิประมาณ600
650 600
ใช่ครับเดี๋ยวผมขอ off duty แป๊บนึงนะพี่
โอ้นี่13 speed
13ครับผม
13 เกียร์นะคันนี้เครื่องอะไรนะเบสคันนี้รุ่นอะไรปีอะไรนะเนี่ย
อันนี้ DD 15ครับผม
DD 15รถปีอะไรนะ
ใช่ ปี2013ครับ
รถปี2013 13 speed นะครับ หลายคนเขาอยากเห็นแบบนี้ว่าแบบเข้าเกียร์แบบไม่ใช้คลัตช์อะไรเงี้ย
เราไปไกลไหมถอดได้
นี่ข้างหลังนี่
อ๋อโอเค
คานไปก็ได้
ผมออกถอดปลั๊กก่อนจะได้ reset ไปไว
<laughs> ถอดปลั๊ก <laughs> ถอดปลั๊กชั่วโมงขับอะ <laughs> เกียร์ธรรมดานี่เสียงมันก็ นี่ไม่ได้ทำท่อไม่อะไรนะ
ไม่ได้ทำอะไรเลยครับพี่เดิมๆเลย เป็นเจคป่าวะมันดึกๆวะ
ตู้มีของวะเนี่ย
มีครับ 31,500ครับที่แบกมา
โอ้ก็หนักอยู่นะนี่ คันนี้เพิ่งเบสบอกว่าเพิ่งยกเกียร์มาใหม่ใช่ป่ะ
ใช่ครับผม
ยกเกียร์ไปเท่าไหร่นะวันนี้
ผมโดน รวมค่าลากค่าเกียร์แล้วก็เปลี่ยนคลัตช์ด้วยครับประมาณเกือบ10,000
เกือบ10,000 เหรียญก็ประมาณ350,000เนาะถ้าเป็นเงินบ้านเรา
ประมาณนั้นเลยครับใช่
ค่าลากอย่างเดียวเท่าไหร่ค่าลากรู้ไหม
ค่าลากรู้สึกผมจะโดน600อยู่ประมาณ700เหรียญครับ
700 เหรียญ
ใช่
ประมาณกี่ไมล์นะ
ลากอันนี้เหรอประมาณ เดี๋ยวผมจำไม่ได้ประมาณ10กว่าไมล์นี่แหละครับประมาณ
10 กว่าไมล์หรือประมาณ16-17 โลนะทุกคนค่าลาก
ข้างในนั้นนะ
ได้ เกือบ700 เหรียญ10 กว่าโลก็ประมาณ20,000 กว่าทุกคนลาก10 กว่าโล
ใช่ฮะสาเหตุเกิดจากการ ท่อรางน้ำมันเกียร์แตกครับ แล้วทีนี้
<laughs>
ผมก็ดันจากรู้สึกจะจากจอร์เจียกลับไปเวอร์จิเนียครับ ก็คือขับรถเปล่ากลับเพื่อจะไปหาช่างที่ทำประจำ แต่ทีนี้ คิดผิด จริงๆถ้ามันรั่วขนาดนั้นควรต้องหาที่ทำโดยแบบแถวนั้นเลยครับพี่ต้องรีบหาแถวนั้นเลยใช่เพราะว่า
ก็เลย ก็เลยได้ยกเกียร์ใหม่
ใช่ก็เลยต้องยกเกียร์ใหม่เลย จากการที่งกกลัวโดน
อ๋อ
ช่างแถวนั้นฟันหัวไงพี่
ก็โดนเบ็ดเสร็จไปก็ยกเกียร์เปลี่ยนอะไรด้วยนะเปลี่ยน
เกียร์ ท่อรางไอ้รางน้ำมันเกียร์นี่น่าจะอยู่ ผมโดนไปน่าจะเกือบ2,000เหรียญครับ
ก็เบ็ดเสร็จ
คือเปลี่ยนรางน้ำมันก่อน
อ่า
ใช่แล้วพอรางน้ำมันเสร็จปุ๊บผมขับไปได้อีก3 วันเกียร์ก็พังตามเลย
โอ้สวยซ้ำสวยซ้อน
ใช่ก็เลยต้องยกเกียร์อีกรอบหนึ่ง
ก็เบ็ดเสร็จออกไปที่ประมาณ350,000
ครับผม
คันนี้ป่ะที่ว่านกอะไรนะไก่งวง
ใช่ครับ
ลอยขึ้นมาทุกคนฟาดกระจกทะลุกระจกมาอยู่บนตักเบส
อันนี้แหละ
<laughs> คันนี้
ในตำนาน
รอบนั้นโดนค่าลากอีกเท่าไหร่นะกระจก
ค่าลากผมโดนไปเท่าไหร่ไว้พัน ผมโดนค่าลากไปเท่าไหร่นะพันผมจำไม่ได้1,800
ค่าลาก 1,800
เอ้ยประมาณพัน 1,600 1,700ใช่ครับ
ก็ เงินไทยก็ไม่รู้อ่ะ4-5 หมื่น50,000นะเนาะ
ประมาณครับ
ประมาณนั้น ที่นี่ค่าลากแพงนะถ้ารถเป็นไรเนาะ เฉพาะค่าลากนี่ก็เจ็บแล้วนะ
ใช่
<laughs> แอบชอบวัยรุ่นชอบอะสติ๊กเกอร์วัยรุ่นสร้างตัว รอบ boost load อยู่ <laughs> อ้าวไฟขาด อันนี้แบบน้ำที่ปั๊มก่อนใช่ป่ะ
เดี๋ยวไปอาบน้ำ
หนืดเหมือนกันนะขาตั้งอ่ะ
ไม่ไหว 3 วันไม่หนืด
ไม่เหนือ
อันนี้คือชิลเลยเพราะว่าตู้เนี้ยผมได้มามันค่อนข้างใหม่หน่อยประมาณ 2018ใช่ครับ2018
อืม
2019นี่แหละตู้นี้ใช่มันก็เลยผมชอบนะเพราะว่าไปลองหมุนตู้อื่นแล้วโอ้โหฝืดมาก ไม่เท่ากันด้วย พื้นไม่เท่ากัน
อ่ะเบสมาอยู่นี่กี่ปีแล้วอ่ะ
ผมอยู่นี่ปีนี้ก็เข้าปีที่6
ปีที่6แล้ว
ครับผม
ก็ไวนะแป๊บเดียวขับรถบรรทุกแล้วอ่ะ
ไวไวแป๊บเดียว ผมเพิ่งเริ่มขับ ถ้าตามแบบขี่ประมาณ1 ปีกับ เดี๋ยวนะผมได้เดือน2ปีครึ่งพอดีเลย
ปีครึ่งพอดี
ใช่ครับประมาณ
ชอบไหมความรู้สึกส่วนตัวชอบไหม ก่อนหน้าที่เบสมาอยู่อเมริกาเบสทำอาชีพอื่นมาก่อนไหม
ใช่ครับก็ทำร้านอาหาร
ก็ทำร้านอาหารก็สไตล์เดียวกันเกือบทั้งหมดนะเริ่มต้นจากร้านอาหารมา
ใช่ ใช่ครับใช่ใช่ใช่ แล้วทำร้านอาหารมาก่อนแล้วเสร็จปุ๊บ ก็เป็นมาหมดทุกอย่างครับทำเหมือนในตำแหน่งในร้านอะไรเงี้ยก็เปลี่ยนร้านไปมาอะไรเงี้ย
อ่า
แล้วพอมาเหมือนวันหนึ่งผมอยากคิดว่าอยากมีอะไรเป็น เหมือนเป็นชิ้นเป็นอันหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
ก็เลยคิดว่า อยากเหมือนอยากออกจากนอกกรอบด้วยอย่างเงี้ยครับจากที่แบบเออเราทำร้านอาหารมาตลอด
อ่าลอง
แล้วก็ อยากทำอะไรที่มันให้มันเป็นชิ้นเป็นอันเลย
แล้วทำไมถึงแบบแรกๆถึงแบบนึกอยากมาขับรถบรรทุกคือสาเหตุหลักๆคืออะไร
ลองคิด
รายได้ได้ยินเรื่องรายได้
รายได้ด้วยครับแล้วก็เห็นเหมือนเห็นรุ่นพี่เห็นอย่างพี่ปิ๋ม
อ่า
หรือพี่ตั้มอย่างเงี้ยครับคนที่
ครับ
รุ่นพี่ที่อยู่ใกล้บ้านกันเขาเริ่มก่อน
อ่า
แล้วทีนี้ผมก็เลยเหมือนเคยคิดไว้ก่อนหน้านี้แล้วแต่ว่าเรายังไม่ได้คิดว่าจะเริ่มจนมีพี่คนที่ใกล้ตัวเขาได้ไปเริ่มผมเลยก็เลยได้ปรึกษาเขาครับ
อืม
ปรึกษาแล้วก็ถามว่ามันมีขั้นตอนอะไรยังไงเรียนยังไง
ก็
ต้องไปสอบอะไรต้องไปติดต่อยังไงก่อนอะไรเงี้ยกับเกี่ยวกับเรื่องเรียน
มันก็ถือว่าเป็นงานที่ค่อนข้างมั่นคงเนาะถ้าเปรียบเทียบแล้วค่อนข้างมั่นคง
ใช่ครับใช่ใช่ครับ
มีโหลดมีงานวิ่งตลอด
ใช่ครับ
คือยังไงก็ต้องสินค้าต้องส่งอยู่ตลอดในอเมริกาเพราะว่า
ใช่มันต้องหมุนเวียนตลอดในประเทศครับ
ใช่เท่าที่ได้ยินมัน75%ไหมขนส่งโดยรถบรรทุกเนาะในอเมริกาเนาะ
น่าจะเป็น
ใช่ใช่
น่าจะได้ผมก็ไม่ค่อยชัวร์นี่ใช่
ใช่ เนี่ยมันก็เป็นงานที่ รายได้ค่าตอบแทนดีพอสมควรใช่ดีถ้าเปรียบ
ดีครับ ใช่แต่ก็เสี่ยง
ใช่ใช่หน้าหนาวหน้าอะไรเนาะ
หนึ่งชีวิตใช่ครับ
อ่ะ
คนขับรถ
แล้วก็เหงา
เออด้วยเหงา
<laughs> อยู่คนเดียวอ่า
แต่ผมนึกว่าเหมือนผมอยู่คนเดียวอยู่แล้วผมเลยไม่ติดเรื่องนี้
อ่า ใช่ใช่ก็
อะไรเงี้ยถึงผมอยู่บ้านก็มีแบบออกไปหารุ่นพี่หาอะไรบ้างแต่ส่วนใหญ่ก็จะอยู่แต่ในห้องอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ
แล้วเบสวิ่งนานไหมเข้าบ้านทีนึง
อ่าส่วนใหญ่ถ้าผมออกหนึ่งเทียผมจะพยายามออกให้ได้นานมากที่สุดถ้าไม่มีติดเรื่อง
อ่า
วันหยุด ผมก็จะไม่เข้าอะก็คือจะไหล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 ไปเรื่อยหรือถ้าไม่มีภารกิจที่ต้องไปทำอะไรเงี้ยครับผมก็จะคือจะวิ่งไปเรื่อยๆเลย
อืม
ใช่ครับก็ทั่วทั่วอเมริกา
ก็ ไม่ได้มีลูกไม่มีแฟนอยู่แล้วก็
ใช่ครับใช่
ทำงานเก็บเงินอย่างเดียว
ใช่ครับ
<laughs> งี้สาวๆงี้สาวๆก็ลืมเลยนะไม่มีลูกไม่เมีย
ชิลครับผมชิล โอ้ไม่มีอะไรครับ
<laughs> หาคนช่วยใช้ตังค์อยู่ใช่ไหม <laughs> ใช่ครับใช่
แบก ใช่ครับใช่ ช่วยคนผ่อนค่าเช่าห้องที่บ้านที่ ที่อยู่ด้วยครับเพราะว่าตัวเองไม่ได้อยู่ไง
<laughs> อ่า
หาอยากหาคนใช่อะช่วยจ่ายหน่อยค่าเช่า
หาคนมาอยู่แทน <laughs> ช่วยจ่ายเฮ้ยพูดงี้เดี๋ยวหญิงก็ไม่มาเลย <laughs>
<laughs> ก็เลยครับ
โอเค อันนี้เราไปไหนนะเนี่ย
เอ่อ
ไปปั๊มเนาะ
ไปปั๊มเลยก็ได้ไหมหรือเราจะกินข้าวก่อนหรือว่าจะยังไงครับพี่
เออไป ไปปั๊มแล้วกลับมากินดีกว่าไหม
โอเค
นะจะได้ก่อนมืด อ่ะแล้วตอนแรกที่เบสมาอเมริกาเนี่ยเผื่อคนพี่พี่น้องคนไทยเขาอยากรู้นะว่าเบสมาอยู่ได้ยังไงอย่างแรกคือเข้ามาอเมริกาได้ยังไงอะไรเงี้ยมาด้วยวีซ่าอะไร
ครับ ตอนนั้นผม เรียนจบม .6 ที่ไทยครับ
อ่าฮะ
แล้วคือผมมีแผนกับแม่ไว้ก่อนแล้วว่าจะว่าแม่จะให้ผมมาย้ายมาที่อเมริกาครับเพราะแม่มาอยู่ก่อน
อ๋อแม่มาอยู่ก่อนแล้วแม่ก็ทำเรื่องเอาเรามา
ใช่ครับ ทำเรื่องใช่ครับ
ตอนเบสมาเกินอายุเกิน
ผมมาสิบประมาณ18ครับ
ก็ยังไม่ยากเกินแต่พี่ได้ยินว่าถ้าอายุเกิน18หรืออะไรสักอย่าง
18ย่าง 19 ใช่ ไม่ได้ใช่เพราะว่า
จะยากใช่ไหม
มันเป็นด้วยที่ว่าแม่ยื่นเรื่องก่อนผม18ผมน่าจะประมาณ 16คาบ17ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ
อ๋อ ก็พอเบสมาปุ๊บเบสก็ได้เป็นใบเขียว
ใบเขียวใช่
ก็เป็นสไตล์คล้ายๆผมก็คือแม่แต่งงานกับสัญชาติปุ๊บแล้วพอแม่มาอยู่นี่ก็เดินเรื่องเอาพี่มา
ใช่ครับ
แล้วพี่ก็ได้ใบเขียวหลังจากนั้นพี่ก็มาสอบเอาสัญชาติอะไรเงี้ยก็นั่นคือเหตุผลที่พวกเราสามารถมาอยู่อเมริกาได้นะครับการจะขับรถก็ต้องมี
ใช่ครับใช่ใช่ ใช่ครับ ใบเขียวเป็นน้อย
ใบเขียวเนาะใบเขียวหรือเป็นสัญชาติอเมริกัน
ใช่ครับ ใช่ใช่
ก่อนที่ แล้ว คือเท่าที่เคยได้ยินว่าก่อนทำใบขับขี่รถบรรทุกเราต้องมีใบขับขี่รถเล็กก่อนใช่ไหม
ใช่ผมจำไม่ผิดว่า2 ปีไหมน่าจะสองปีใช่ครับประมาณ
ปีหรือ 2ปีแล้วแต่รัฐมาเพื่อสร้างประวัติการขับขี่นะครับก่อนที่จะไปเริ่มโรงเรียนขับรถบรรทุกได้อะเนาะ
ครับครับ
คือต้องมีก่อนแล้วก็เบสไปโรงเรียนนานไหม
ผมเรียนประมาณ3 ถึง 4 วีคถ้าจำไม่ผิดนะครับ
ก็ประมาณเดือนหนึ่ง
ใช่
ค่าโรงเรียนประมาณเท่าไหร่เบสจำได้ปะ
ผมจ่ายไป4,500ครับ
4,500ก็คูณเงินไทยก็35นะครับตอนนี้ก็จะตกประมาณแสนแสนกว่าๆ
ครับผม
ก็จะอยู่แถวๆนี้ครับก็แล้วแต่โรงเรียนแล้วแต่รัฐเนาะ
ใช่แต่ได้ข่าวว่าตอนนี้ขึ้นแล้วค่าเรียน
ก็ ราคาขึ้น
เพราะว่าใช่เขาเหมือนรัฐบาลเขาให้เปลี่ยนหลักสูตรการเรียนใหม่ครับ
แต่รัฐบาลบังคับว่าเราต้องไปโรงเรียน
ที่ได้ยินมา ใช่แล้วต้องมีชั่วโมงต้องมีชั่วโมงไปโชว์เขาว่าเราไปเรียนจริงเราไปอะไรอย่างเงี้ยครับมันไม่เหมือน
ถ้าจะขับรถบรรทุกใช่ มีชั่วโมงในห้องเรียนมีชั่วโมงขับเก็บประสบการณ์ก็คือต้องไปหาประสบการณ์
ใช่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  ครับ
ก็ค่อยๆไต่เต้าเอา
อย่างของผม ครับผมอย่างของผมมันไม่มีก็คือไปก็คือเขียนกระดาษสดๆเลย
เออ
แล้วก็คือใครจะกลับบ้านเมื่อไหร่ก็ได้อะไรเงี้ยเขาไม่ได้มีห้ามหรืออะไรเงี้ยครับ
ความรู้สึกเบสตอนที่แบบ เริ่มไปเรียนเนี่ยยากไหม คิดว่ายากไหมตอนนั้นเรื่องภาษามีปัญหาเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นอุปสรรคไหม
ตอนแรก ตอนแรกผมกลัวครับเพราะว่าอย่างหนึ่งภาษาผมก็ไม่ได้ดีหรืออะไรก็คือธรรมดาทั่วไปสื่อสารได้ ผม ผมเหมือนประมาณว่า กลัวมากกว่าครับ
กลัว
กลัวกับสิ่งที่เรายังไม่เคยเจอ
อืม
ว่าเราจะไปเจออะไรในวันข้างหน้าอะไรเงี้ยในเมื่อภาษาเราไม่ได้ดีหรือเราไม่ได้รู้เหมือนคนที่นี่เขาหรืออะไรเงี้ยเราก็กลัวไปสู้กับเขาหรือพูดกับเขาไม่ได้อะไรเงี้ยครับ
อ่า
ก็
ไม่รู้ถ้าความรู้สึกพี่ยากสุดตอนที่สอบใบขับขี่น่าจะเป็นเรื่องตรวจสภาพรถไหม
อ่าใช่พรีทิป
สำหรับคนต่างชาติอย่างเรา
ใช่ครับใช่
คือการตรวจสภาพรถนะครับก็คือการสอบขับรถบรรทุกที่เนี่ยหนึ่งในหลักสูตรที่เราต้องสอบก็คือการตรวจสภาพรถทั้งคันเนาะตั้งแต่ห้องเครื่องตั้งแต่วิธีนั่งตรงนี้นะครับแม้กระทั่งเราสอบ
ครับ ใช่ครับ ครับ
เรียนเอาเกียร์กระปุกเรายังต้องเลือกเรียนนะครับก็คือถ้าเราจะขับเกียร์กระปุกเราต้องไปสอบเกียร์กระปุกแล้วเขาจะระบุในใบขับขี่แยกนะครับจะไม่ได้ใช้รวมเนาะใครขับออโต้ก็จะไม่สามารถขับเกียร์กระปุกได้
ครับใช่ ใช่ ใช่ครับใช่ ใช่
นั่นก็จะเป็นรายละเอียดเล็กๆได้
แต่ถ้าขับ เกียร์กระปุก เราสามารถไปขับออโต้ได้
ทั้งสองอย่างก็คือจะเป็นข้อได้เปรียบ
ใช่สองอย่าง ใช่ครับใช่
การตรวจสภาพรถก็คือ เปิดตั้งแต่เครื่องพูดเป็นภาษาอังกฤษให้เขาฟังว่าตรงไหนพังตรงเช็คยังไงอะไรอย่างเงี้ยสายพานเป็นยังไงดอกยางควรมีเท่าไหร่เบรกตั้งแต่หัวยันหางครับก็คือทุกอย่างจริงๆใช่นั่นก็น่าจะเป็นอุปสรรคหลักๆของคนต่างชาติอย่างเรา
ใช่ครับ ใช่ครับ อ่า ใช่ ใช่ครับทุกส่วน ที่สำคัญ ของรถ ของผม ใช่ใช่ใช่
ส่วนมากด้วยเรื่องภาษาเพราะว่ามันไม่มีเอกสารให้เราดูเราต้อง
อืม
เนาะต้องเดินท่องด้วยปากเปล่าอ่ะ
ใช่ครับใช่
ก็คือมันต้องอยู่ในหัวครับทุกชิ้นส่วนในรถอ่ะ
ใช่ฮะ
นั่นก็
ก็ตอนแรกก็รู้สึก ว่าเอ้ยเราจะทำได้ไหม
เออ
อะไรอย่างเงี้ยครับมันเป็นความที่ว่าผมอะชอบจะเป็นคนที่ว่าชอบเหมือนกลัวไปก่อน ก่อนที่เราจะทำหรือเราจะฝึกอะไรแล้วผมจะกลัวไปก่อนเฮ้ยเราจะทำได้หรือเปล่า
อืม
แต่ทีเนี้ยพอเหมือนเราเริ่มอ่านเริ่มฝึก เริ่มไปพอมันค่อยๆรู้เรื่อยๆอะผม <coughs> ผมรู้ว่าเฮ้ยเราคิดว่าเราทำได้อะไรเงี้ยครับ
อืม
ผมก็เลยใส่เต็มที่เลยแล้วก็จนมาถึงทุกวันนี้
มันก็ภูมิใจเนาะ
ภูมิใจครับผมว่าผมภูมิใจ
วันที่ได้มาเนาะเหมือนเราได้ใบปริญญาเลยนะคือ
ใช่ครับใช่ใช่
มันใบขับขี่รถนี่มันเป็นเหมือน มันหางานได้ในอนาคตคือมันเป็นใบที่คุ้มค่าต่อการเรียนเพราะว่า
ครับ ครับผม
ได้มาแล้วเนี่ยคือยังไงเราหาเงินได้แน่ละจะมากจะน้อยแต่ว่ามันมีงานตลอดแน่นอนไม่มีตกงานแน่นอน
ใช่ครับใช่ใช่ ครับผม ใช่
นั่นก็เป็นข้อดีของอาชีพขับรถนะครับ
ไป
ไปปั๊มกันดีกว่า
ครับ
นี่เราก็จะเดินทางไปปั๊มนะครับไปซื้อแล้วก็น้องจะไปอาบน้ำด้วยเนาะ
ก็จะอยู่ ใช่ครับ ไม่ได้อาบมา3 วันแล้วต้องอาบหน่อยแล้ว
สังเกตดูนะครับว่าน้องขับเห็นไหมเขาจะไม่ได้เหยียบคลัตช์นะทุกคนเขาก็จะ float เกียร์เข้าไปเลยนะครับอาศัยจังหวะรอบเครื่องที่ พอดีพอดีแล้วก็ยัดเลยนะ
ใช่ครับแล้วแต่ละคันรอบเครื่องจะไม่เหมือนกัน
เข้าง่ายกว่า
แต่ละคันแต่ละเกียร์
เจอผู้หญิงไหม
อะไรนะครับพี่
<laughs>
ผมเรื่องผู้หญิงไม่ค่อยถนัดเลยครับพี่
ไม่ค่อยถนัดเลย
ต้องเน้นแต่ต้องรบกวนให้พี่ช่วยสอนผมหน่อยนะ
<laughs> ให้ผมสอบไม่ได้แล้วเมียดูอยู่
<laughs> อ๋อแล้ว13เกียร์ผมรู้ว่ามันจะมีเกียร์พิเศษด้วยครับพี่ จริงๆไม่ค่อยได้ใช้แต่ว่าจะใช้ในต่อเมื่อถ้า load เราหนัก
ขึ้นเขา
ใช่ครับเพราะว่า4ระหว่างเกียร์4แล้วจะมา up high ไอ high range เนี่ยไปเกียร์5ช่วงเกียร์4ไป5เนี่ยมันจะมีเหมือนช่วง เกียร์เหมือนรอบมันจะหน่วงหน่อยนึงครับ
อืม
แต่ถ้าสมมุติเรามาเข้า low เข้าพอ4ปุ๊บเรามา low ก่อนที่เราจะไป5มันจะช่วยให้เหมือนเกียร์มันจะต่อไปได้ smooth ขึ้น
อืม
ใช่มันจะไม่รู้สึกว่ารถมันจะ รอบมันตันๆหรือตื้อๆอะไรเงี้ยฮะ แล้ว low นี่ก็ถือว่าเป็นเกียร์4 low กับ high เหมือนกัน 4ตรงนี้มีแล้วใช่ไหมครับแล้วตรงนี้ก็ถือว่าเป็น4เหมือนกันจะเป็นมีทั้ง
อืม
low ทั้ง high สามารถเล่น split ตรงนี้ได้เหมือนกันครับก่อนที่เราจะขึ้น5ใช่เดี๋ยวผมทำให้ดูได้นะแต่ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้ไอ้เกียร์นี้ไม่ค่อยได้ใช้จะใช้เพราะใช้แล้วรู้สึกว่ามันจะเข้ายาก
GPS นี่ของรถบรรทุกไหมหรือว่า
ของรถบรรทุกครับผมจะนี่จ่ายรายปี
อ๋อจ่ายรายปี
ใช่ครับ เดี๋ยวผมเริ่มแต่เกียร์หนึ่งเลยแล้วกันเนาะ
อืม
เกียร์หนึ่งโอเค เกียร์หนึ่งต้องเหยียบคลัตช์ก่อน ครั้งนะแล้วหลังจากนั้นเราก็จะไม่เหยียบ นี่ครับไป ไปสองครับ ไปสาม ไปที่สี่ ผมลืมว่าผมจะไป high lane เดี๋ยวนะ <laughs> ลืม
<laughs> ลืมลืม
เอาไปเอาไปเอาไป
ตื่นกล้องเหรอตื่นกล้อง13เกียร์นี่ก็ถ้าวิ่งหัวเปล่าหรือโหลดหนักๆ skip บ้างไหม ข้ามเกียร์บ้างไหมแล้วไปใช้ตอน high เอ้ยตอน เกียร์13 split ดอกที่13อย่างเดียว
ส่วนใหญ่ผมจะไม่ค่อย skip นะครับเพราะว่า ถ้าอย่างสมมติหัวเปล่าอ่ะผมจะ skip แค่ตอนออกตัว ใช่อาจจะไปเนี่ยเกียร์สามหรือเกียร์สี่ได้เลยครับ
อืม
แต่skip เกียร์ไม่ส่วนใหญ่จะเป็นตอน downshift มากกว่าถ้าจะ skip เกียร์
อืม
ใช่ครับ แต่สมมติอยู่เจ็ด high อย่างเงี้ยผมสามารถลงมาหก high ได้เลยโดยไม่ต้องไปเจ็ด low ก่อน
อืม
ใช่ครับ
อ่า ตอนนี้ก็ <laughs> อาบน้ำเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยครับผมหอมจั๊ว
เออ เออผมเจอ
อยากมีคนอาบให้เหมือนกันนะครับเนี่ย
เอ้ยอย่างนี้ต้องไปอาบที่ มันต้องไปถึงที่เลย
อ่า ครับ
เบนซ์เริ่มมาขับตอนอายุเท่าไหร่นะเบนซ์อะ
ผมตอนนั้นตั้งแต่เริ่มเรียน ประมาณ22 23ครับ
อืมก็ไวเนาะเริ่มไวดี
ครับผม
รู้สึกว่าอายุ18สอบใบขับขี่ได้เนาะแต่ว่าออกนอกรัฐไม่ได้
ใช่แต่ว่าต้องใช่ครับสำหรับนักเรียน
ต้อง อ่า
พวก ผมรู้สึกว่าจะเป็นนักเรียนมหาลัยอะไรเงี้ยแบบที่เขา เนี่ยผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะ
ต้องรอ21ถึงจะขับข้ามรัฐได้
รอบออกนอกรัฐได้ใช่ครับ
อืม แต่นี้เราก็จะกลับไปหา อาหารเย็นรถพี่ก็ไม่พี่ไม่ได้เข้าบ้านเลยไม่มีอาหารเลย เบสมีอาหารอยู่ใช่ไหม
มีครับมีเต็มตู้เลย
มี ทำเองหรือว่า
ใช่ครับทำเอง
ไอ้ยะ ก็อยู่ได้ทั้งเดือนเลยเหรอ
ใช่อยู่ได้เดี๋ยวว่าผม เวลาทุกครั้งที่ผมออกมาผมจะพยายามเตรียมกับข้าวให้ประมาณ1 เดือนเพราะเราไม่รู้ว่าเราจะอยู่นานแค่ไหนหรือไม่ถึงอะไรเงี้ยถ้าไม่ถึงผมก็แค่เอากลับอะไรเงี้ยครับ
อืม ก็ซื้อช่องไอ้แข็งมาไว้ตู้เย็นตู้แข็ง
ครับผม ใช่ ก็ไม่ได้กินทุกมื้อนะครับบางทีก็สลับกับฟาสต์ฟู้ดบ้างอะไรเงี้ย
อืมเปลี่ยนรสชาติเนาะ
ใช่ครับใช่เพราะว่าถ้ากินอย่างนี้บางทีก็เบื่อบางวันก็แบบเออรู้สึกไม่อยากกินข้าวอะไรเงี้ย <laughs> ก็ซื้อพวกเบอร์เกอร์ ฟาสต์ฟู้ดกินบ้างอะไรเงี้ยครับสลับกันไป บางทีผมก็ต้อง save อาหารเผื่อไว้ว่าโอเคถ้าเราอยู่เกิน1 เดือนอะไรเงี้ย ถ้าไปจอดตามโรงงาน หรือrest area มันจะไม่มีกับข้าวขายถูกไหมครับเราก็ยังมีกับข้าวในตู้เราอะไรเงี้ยที่เผื่อกันตายเราได้ ใช่
ไปวันนี้ก็ขอลา แขกผู้มีเกิบ
แขกผู้มีเกียรติ
<laughs> อ่าเออถ้าผ่านจังหวะรอบหน้าก็เดี๋ยวพบกันใหม่นะ
ได้เลยครับผมขอบคุณมากครับ
อ่า สวัสดีครับ นี่เราก็ ขับกลับไปที่จอดนอนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็พากันแยกย้าย ก็แต่ก็เราก็วิ่งกันจริงๆเนาะประเทศอเมริกามันใหญ่แต่ว่าจริงๆเราก็วิ่งสวนกันนะ
เจอกัน ใช่ครับ
วิ่งจริงๆ ถ้าคุยนะก็จะรู้ว่าอยู่ตรงไหนเพราะว่า
อยู่ตรงไหนกัน
เส้นหลักๆจริงๆมันก็มีไม่ได้ขนาดเยอะมากขนาดนั้นเนาะ
ใช่ครับ
ที่ใช้แบบวิ่งข้ามรัฐอะไรเงี้ย
ใช่แล้วพี่ๆน่ารักครับในกลุ่มคนไทยอะไรอย่างเงี้ยถ้ามีปัญหาหรือว่าอยากปรึกษาเรื่องอะไรเงี้ยปรึกษากันได้ทุกเรื่องเลยผมรู้สึกว่าเหมือนเรามีอีกครอบครัวหนึ่งที่เราได้ออกมานอกบ้านแล้วเราก็ยังมีครอบครัวรถบรรทุกที่เรายังได้คุยกันยังได้
อืม เนาะ เรา เออ เหงาเหงาก็ประชุมสายคุยกันอ่า
โทรคุยกันใช่ 2-3 ชั่วโมง5 ชั่วโมงแล้วก็คุยกันไปเรื่อยเปื่อยเนาะทุกเรื่องอะไรเงี้ยครับ
เออ ใครขับกลางคืนก็ คุยเป็นเพื่อนกัน
ใช่ครับใช่ก็สนุกอีกไปอีกแบบหนึ่ง มันก็เป็นประสบการณ์ของผมอะไรเงี้ย
อ่าอ่า อ่ะเราสองคนขอตัวลาไปก่อนครับพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
โอเคสวัสดีครับ